สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ร่วมกับสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มูลนิธิพระวิหารพระมงคลบพิตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ พร้อมทั้งหัวหัวหน้าหน่วยงานราชการและเอกชนครับ ได้พร้อมใจกันจัดพิธีทำบุญเมือง สวมชุดไทยใส่บาตร สืบสานวัฒนธรรมประเพณี และอุทิศบุญให้แด่บรรพชน เนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชาวไทย หรือเทศกาลสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยการจัดตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน เก้าสิบเก้า รูปในครั้งนี้ นำโดยพระครูอนุกูลศาสนกิจ เจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา เจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหาร ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณดวงเดือน สดแสงจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหน่วยงานราชการนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน พุทธศาสนิกชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนักท่องเที่ยวหลายร้อยท่านทีเดียวครับ ที่ได้ประกอบพิธีทำบุญเมืองในครั้งนี้ โดยจัดขึ้นณวัดพระศรีสรรเพชญ อุทยานประวัติศาสตร์ ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติใจในบุญนะครับ เพราะเป็นการร่วมเฉลิมฉลองการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีครบรอบ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ปี อุทิศบุญให้แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า พระเถรานุเถระทุกรูป สมเด็จบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ วีรชนผู้กล้าทุกท่าน บรรพชนทุกตระกูล เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ของเหล่าลูกหลานชาวพระนครศรีอยุธยาและชาวไทยครับทุกหมู่เหล่า ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นคนดีศรีอยุธยา และเป็นต้นแบบให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังนะครับ ได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญ และก็บุญนี้จะเป็นปฏิทานามัย คือบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญกุศล นี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับของการทำบุญณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ